สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวการรับปริญญาในวิกฤตโควิดที่ในอเมริกากันนะครับ วันนี้ก็เป็นเช้าวันใหม่นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินไปโรงเรียนกันที่รักพร้อมยัง
อืม
พร้อมยัง
เออ
ก็เดินจากตรงนี้ไปโรงเรียนก็ประมาณ 10-15 นาทีกุญแจมายัง
เออ
โอเค ถ้าเราเดินออกมาตอนเช้าๆหน่อย เราก็วันธรรมดานะวันที่แบบโรคยังไม่ระบาดอะไรแบบนี้ใช่ไหม เราก็จะเห็นเครื่องบินของนักเรียนนะ เขาก็จะบินเส้นตรงนี้เลย ถนน เนี้ย มันเหมือนเป็น reference ของนักเรียนบิน แล้วก็เครื่องบินก็จะลงจอด แล้วก็รันเวย์ก็จะไปอยู่ตรงนู้น แล้วก็จะเห็นเครื่องบิน เดี๋ยวก็จะโชว์รูปให้ดู นี่ไง พูดถึงก็มาปั๊บเลย อันนี้ไม่ใช่ นี่ก็คือตึก Microplex ตึกสำหรับ Research and Development ของ Embry-Riddle นะครับ มันข้างๆเขาก็จะมี Wind Tunnel ที่ใหญ่ แล้วก็เป็นจำลองลมนะครับ ผมไม่รู้ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไร แต่ว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Wind Tunnel แล้วหลังจากเราเดิน 20 นาทีเราก็มาถึงโรงเรียนแล้วนะครับ แล้วคลิปนี้ผมทำมาเพื่อพ่อกับแม่โดยเฉพาะเลย เพราะว่าพ่อกับแม่ผมอะกะจะมาเยี่ยมผมดูผมรับปริญญาที่โรงเรียนใช่ไหมเยี่ยมชมโรงเรียนอะไรแบบนี้ ก็เลยอดมาเพราะว่าเกิดสถานการณ์โควิดเกิดขึ้นก็เลยอดบินมา ผมก็เลยทำคลิปนี้เพื่อกับพ่อกับแม่ผมโดยเฉพาะ ก็คุณพ่อกับคุณแม่ครับอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบเลยนะครับ เพราะเดี๋ยวผมจะทัวร์โรงเรียนให้ดูนะครับ สองคนนี้ก็คือสองพี่น้องตระกูลไร
อ่ะ
ข้างๆที่ผมอยู่ก็คือตึกCollege of Art and Science ข้างบนตึก College of Art and Science ที่คุณเห็นโดมเมื่อกี้ก็จะมี telescope telescope ก็คือกล้องจุลทรรศน์ที่ใหญ่ที่สุดในฟลอริดาใหญ่มากสามารถเห็นMilky Way ได้หรือว่า Nebula ได้ มีครั้งหนึ่งผมเคยขึ้นไปใช่ไหม ตอนนั้นผมไปดูเห็นMilky Way ครั้งหนึ่งแล้วก็ Nebula ครั้งหนึ่ง หลายๆคนก็รู้แล้วใช่ไหมว่า Milky Way ก็คืออะไร แต่ว่า เรื่องเนบูล่านี้มันก็คือฝุ่นละอองเล็กๆที่อยู่ในอากาศนะ แล้วก็เวลาแสงจากพระอาทิตย์กระทบปุ๊บ มันก็จะส่อง เป็นสีสวยงาม ผมก็ไม่รู้detail หรอกว่ามันคืออะไร ผมก็ไม่ได้อยู่สายนี้นะ แต่ว่าเวลาเขาอธิบายมาเขาก็อธิบายมาแบบนี้ ผมก็เลยเออเออออไปกับเขา ที่ผมบอกว่าข้างหลังของผมก็เป็น Student Union นะครับ Student Union ก็คือ ผมไม่รู้นะภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไร แต่เป็นที่ที่แบบ นักเรียนทุกคนมากินข้าวมาอ่านหนังสืออะไรแบบนี้ มันก็ข้างในก็จะมีโรงกินข้าวนะครับ แล้วก็มี Chick-fil-A มี Starbucks ด้วย แล้วก็มี Chipotle แล้วก็มีอาหาร canteen ธรรมดาprovided by Sodexo ข้างบนก็จะมีห้องสมุดแล้วส่วนกลางก็จะเป็นstudent center ก็แบบให้เด็กๆมา gathering ให้เด็กๆมาประชุม ให้เด็กๆมาทำอะไรก็ได้ตามใจเด็กๆชอบ มีโต๊ะปิงปองด้วย มี game center ด้วย เด็กๆสามารถเอานักศึกษาสามารถเอา Xbox มาเล่นเกม แล้วก็เล่นปิงปอง แล้วก็ทำอะไรอีกมากมาย ผมลืมบอกว่าตึก Student Union เนี่ย มันเป็นตึกที่เขาสร้างมาดีไซน์จะเหมือนยานบิน เนื่องจากว่ามหาลัยผมนี่เป็นมหาลัยเน้นการบินโดยเฉพาะเขาเลยสร้าง Student Union นี้ ซึ่งสร้างเสร็จเมื่อปีที่แล้วเอง ข้างหน้าผมก็เป็นตึก College of Business หรือว่าเป็นตึกสำหรับที่คนมาเรียน Business เรื่องการบินโดยเฉพาะเลยหรือว่าจะเรียน Business ธรรมดาก็ได้ตึกนี้ ก็คนส่วนมากที่เรียนเรื่อง Business ก็จะเรียนตึกนี้กัน ก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวเราก็จะเดินไปตึกที่ผมเรียนหรือว่าตึก Maintenance ตึกช่างนะครับ ตึกช่างการบินโดยเฉพาะ นี่ก็คือตึกที่ผมเรียน นั่นก็คือ Learjet นี่ก็คือเครื่องบินที่ผมได้ซ่อมทุกเครื่องเลยนะครับ เครื่องบินนี้ถึงว่าได้ซ่อมแล้วแต่เขาก็ไม่บินนะครับ ก็คือเครื่องบินที่เขา retire แล้ว นี่ก็จะเห็นเครื่องบินเหมือนในโมเดลก็เครื่องบินของโรงเรียนที่เขาถูก retire แล้ว โมเดลที่ผมได้ก็จะเป็นแบบโมเดล Cessna อันนี้เป็น Piper อันนี้เครื่องบิน Piper นี่ก็เครื่องบิน Cessna แต่อันนี้ไม่ใช่ Cessna 172นะครับนี่ก็น่าจะเป็น Cessna 162 แล้วมันก็มีอยู่คลาสหนึ่งที่ว่าอาจารย์ให้เราไปเช็คระบบ landing gear ของ Learjet ก็เราจะเช็คใช้ hydraulic check หรือว่าใช้ pneumatic check ก็ได้ แล้วก็ดูระบบไฟฟ้าว่า landing gear ลงแล้วอะระบบไฟมันแจ้งเตือนไหม แล้วก็ต้องไปดู gear switch หรือว่า squelch switch ด้วยว่า landing gear นั้นฟังก์ชันอะไรดีไหม มันก็เจ๋งดี มันก็เป็นคลาสที่ผมชอบ คลาสหนึ่งที่ผมชอบก็คือคลาส troubleshooting class การ troubleshoot ก็คือการหาจุดบกพร่องของเครื่อง อาจารย์ก็จะให้เราวิ่งเครื่องใช่ไหมก็เครื่องก็สตาร์ทปกติอะไรเสร็จใช่ไหม อาจารย์ก็ไล่เราออกจาก bay แล้วอาจารย์ก็ไปทำอะไรกับเครื่องแล้วเรามาสตาร์ทใหม่เครื่องไม่ติดเราก็ต้องแก้ปัญหา อาจารย์ก็จะให้ problem มาในเครื่องบิน เอ้ยมาในเครื่องยนต์ เราก็ต้องดูว่าระบบทุกระบบมันฟังก์ชันดีไหมเราก็ต้องวัดจาก map วัดจาก oil pressure วัดจาก oil temperature ดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมเครื่องเราไม่ติด ก็ต้องดูCHT อะไรแบบนี้ด้วย เราก็ดูว่าระบบน้ำมันโอเคไหมระบบ fuel system โอเคไหมระบบ magneto โอเคไหมอะไรแบบนี้ มันก็เป็นคลาสที่ผมชื่นชอบอีกคลาสหนึ่งนะ ถ้าเรามองตรงไปก็จะเห็น Gulfstream G300 นะครับ ไอเครื่องบินนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมาก อาจารย์ก็แค่โชว์วิธีการสตาร์ทแล้วก็สอนวิธีการสตาร์ทผมก็ได้รับโอกาสไปสตาร์ทเครื่องยนต์ของ Gulfstream นะ ก็เป็นเครื่องบินที่ใหญ่ที่สุดใน Fleet Maintenance ก็คือ Gulfstream G300 บางทีอาจารย์ก็จะเอาเครื่องยนต์ PT6 กับ TP ออกมาให้คนรู้จักสตาร์ทกัน PT6 กับ TPE นี่ก็คือเป็น 2 เครื่องยนต์ที่ว่ามีฟีเจอร์ reverse feathering prop นะ ตามจริงตึกผมมันก็มีอะไรอีกหลายอย่างที่ผมยังไม่พูดถึง ถ้าพูดถึงมันก็จะนานไปสำหรับคลิปนี้ มันก็จะมีเช่นแบบห้องไฟฟ้า ห้องจำลอง landing gear ห้อง assemble repair station ข้างหน้าผมก็แตนแตนแตนเป็นเครื่องบินที่ว่าใช้บินจริง ๆ ของคนเรียนการบินของคนที่จะมาเรียนเป็นกัปตัน เขาก็จะใช้เครื่องบินพวกนี้ก็คือนี่อันนี้ก็มี Diamond ก็มี10อันนี้ก็คือ Diamond มี10ลำ ข้างหลังก็จะเป็นCessna Cessna ก็คือเหมือนเครื่องโมเดลที่โรงเรียนให้ผมมา ก็จะมีอยู่ 60 กว่าลำ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันก็มีคลาสคลาสหนึ่งที่ผมได้ประกอบเครื่องยนต์ Lycoming IO 360 แล้วก็เอาเครื่องยนต์นั้นอ่ะนำมาใส่เครื่องในเครื่องบินพวกนี้ แล้วก็ Pilot ก็จะได้บินไปโดยเครื่องบินที่ว่านักศึกษาประกอบ มันก็เจ๋งอีกแบบหนึ่งเพราะว่าเราประกอบเครื่องบินจริงเอ้ยเราประกอบเครื่องยนต์จริงๆนะแล้วก็เครื่องยนต์เนี้ยถูกใช้จริงๆนะ มันก็รู้สึกตื่นเต้นตื่นเต้นแล้วก็กดดันเล็กๆ น้อยๆ นี่ตรงนี้ก็เป็นตึกของพวกนักศึกษาที่กำลังจะเป็นกัปตันนะครับ แล้วก็เขาก็จะมี observation flight ด้วย observation flight ก็คือวันไหนที่ว่ากัปตันจะไปออกใช่ไหม เราก็สามารถขึ้นบนเครื่องได้แล้วก็ไปดูว่าเขาเรียนอะไรกัน แต่ผมบางทีก็ไม่กล้าขึ้นหรอก เวลาผมขึ้นผมก็ขึ้นพวกแบบรุ่นพี่ แล้วเขาก็พาผมไปเที่ยวที่นู่นที่ไหนที่นู่น ผมก็จะขึ้นเครื่องที่ว่าเขาชำนาญบินกันแล้วนะ แล้วนี่ไหนๆก็พูดถึงปริญญาแล้วผมก็จะมาโชว์แพ็กเกจนี้ นี่คือแพ็กเกจที่ว่าเขาจะให้ตอนที่เราจบเรียนจบจาก Embry-Riddle ก็ดูว่ามีอะไรบ้าง ติ้งเปิดออกมา มันก็จะมีจดหมายจาก President Butler ก็เขียนว่า Your graduation from Embry-Riddle Aeronautical University อย่างแรกที่ผมเห็นอีกอย่างหนึ่งก็คือ ได้เครื่องบิน เพราะมหาวิทยาลัยของผมเป็นมหาวิทยาลัยที่เขาเน้นการบินนะ ผมก็จะได้เครื่องบินของมหาวิทยาลัยเป็น เขาเรียกว่าเป็นโมเดลอันเล็กๆของเครื่องบินก็ นี่ก็เห็นไหมมีโลโก้เครื่องบินของโลโก้มหาวิทยาลัย อันนี้ก็เป็นเครื่องบินที่เขาให้เด็กนักเรียนทุกคนได้รับอันนี้ ก็เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆผมก็จะเก็บเอาไว้นี่เก็บอันนี้เอาไว้ ได้ badge จาก Embry-Riddle นี่ก็ได้ซองจดหมาย แล้วก็ได้อะไรอีกวะ จดหมายอีกแล้ว อันนี้ก็จดหมายเหมือนกันทุกอย่างจดหมาย3ฉบับ แต่ว่าชอบอันนี้กับชอบอันนี้ แล้วก็ชอบจดหมายอันเล็กๆที่เขาให้ สรุปวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับ ก็หวังว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ได้เห็นโรงเรียนแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็รอคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
The little things that make me so happy. All I wanna do is live by the sea.